สวัสดีครับทุกคน ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านกันครับพี่น้อง เจอกัน โอเค ทุกคนก็มาแล้วนะ แล้วก็ไปขโมยมะม่วงข้างบ้านมาเรียบร้อยเนี่ยเราปอกเลยแล้วก็จิ้มกะปินั่นเอง ASMR มะม่วง มะม่วงข้างบ้าน ว้าว my god fuck you man. ว้าว ว้าว oh my god กรอบ มะม่วงอันนี้ ผมก็แช่ตู้เย็นนะ ผมแช่ตู้เย็นไว้ มันเลยกรอบ ว้าว นี่นะครับ โคตรอร่อยครับพี่น้อง กรอบสด ผมไปเด็ดมาจากข้างบ้านเลยนะ อื้อหือ ของ
Å, det var helt forferdelig.
เน้น เน้น Enjoy ครับผม ใช้ได้ อร่อย เตรียมรอคลิปใหม่ คลิป ROV เตรียมลุ้นเลย เกมใหม่ในช่องเรานะ ROV ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ ก็รัก FC ทุกคน แต่ผมจะไม่มี FC แต่ผมก็จะสู้ครับ บ๊ายบาย